ส่วนที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมร่วมเฉลิมฉลองวันดินโลกนะคะ ภายใต้แนวคิดที่ว่าใส่ใจมาตรฐาน ตรวจวัดจัดการ ดินดีอย่างยั่งยืนค่ะ โดยที่แปลงนาของนายบรรจง สุรวงศ์ หมู่ที่ 7 ตำบลนาจิก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ ได้จัดกิจกรรมวันดินโลกประจำปี 2567 อยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา ซึ่งก็มีนายนิกร ทองจิต นายอำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เข้าร่วมในพิธีเปิด สำหรับกิจกรรมวันดินโลกนะคะ จัดขึ้นก็เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงได้รับการถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดิน เพื่อมนุษยธรรมเป็นพระองค์แรกของโลก และก็เพื่อที่จะเชิดชูพระราชกรณียกิจ ด้านการพัฒนาและก็อนุรักษ์ทรัพยากรดิน ทั้งมุ่งส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกระทรวงมหาดไทย ภาคีเครือข่ายและก็ประชาชน ในการดูแลรักษาฟื้นฟูทรัพยากรดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ เพื่อสนับสนุนความมั่นคงทางด้านอาหาร และก็ความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อม อันสอดคล้องกับเป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ โดยมีกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรมก็ประกอบไปด้วย ส่วนราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ เครือข่ายโคกหนองนา ผู้นำชุมชน และก็ประชาชนในพื้นที่รวมกว่า 50 คน ซึ่งภายในงานก็มีกิจกรรมนั่นก็คือ เรื่องของการมอบพันธุ์ผักแก่ประชาชน การปลูกพืชคลุมดินเพื่อฟื้นฟูดิน การสาธิตฐานการเรียนรู้ด้านการพัฒนาคุณภาพดิน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนนโยบาย Change for Good เพื่อที่จะสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดิน ในฐานะทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของมนุษย์ทุกคน เพื่อร่วมกันดูแลและก็รักษาโลกให้คงความสมดุลและก็ยั่งยืนต่อไปนั่นเองค่ะ